อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะต้องบอกว่าหลังจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้ววันนี้ขอพาไปดูบรรยากาศหน่อยเพราะว่าหลายพื้นที่ก็ยังคงดำเนินการในเรื่องของเดือนแห่งความรักวันแห่งความรักอยู่วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศควันหลงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งต้องบอกว่าเราจะเห็นบรรยากาศของการซื้อดอกไม้ของขวัญตุ๊กตาสติกเกอร์ค่ะให้เป็นการแสดงความรักความห่วงใยกับคนที่เขารักกันค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักก็คือวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่เห็นค่ะร้านขายดอกไม้บริเวณถนนอาคารสงเคราะห์ข้างโรงเรียนสตรียะลาเขตเทศบาลนครยะลาค่ะก็จะมีร้านขายดอกไม้ขายกุหลาบนะคะของชำร่วยตุ๊กตาสติกเกอร์นับสิบร้านเลยค่ะเต็มไปด้วยชาวยะลาหลากหลายวัยก็จะเดินทางมาเลือกซื้อกุหลาบสีต่างๆโดยเฉพาะกุหลาบสีแดงค่ะซึ่งแสดงเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงความรักความห่วงใยในวันวาเลนไทน์ขายดีเป็นพิเศษค่ะไม่ว่าจะเป็นดอกสดหรือว่าดอกแห้งดอกเดียว ยี่สิบ บาทบางคนเนี่ยก็ซื้อเป็นช่อ เก้า ดอกสื่อความหมายดีๆนะคะซึ่งช่อเนี่ยก็ไม่ได้เริ่มแพงเลยเริ่มต้นร้อยกว่าๆเท่านั้นนะคะรวมถึงเลือกซื้อตุ๊กตาน่ารักน่ารักสวยงามสำหรับเด็กๆเนี่ยก็จะชื่นชอบหน่อยในส่วนของสติกเกอร์นะคะนำไปแปะให้กับเพื่อนๆหรือว่าคุณครูนะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เลือกซื้อก็มีทั้งซื้อให้กับตัวเองบ้างนำไปฝากคนรักเพื่อนๆผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคุณครูอย่างที่บอกไปคุณพ่อคุณแม่ก็ให้ด้วยนะคะเป็นการแทนแทนความห่วงใยความรักที่มีให้ในวันแห่งความรักสำหรับราคากุหลาบหลายคนบอกว่าปีนี้แพงซึ่งต้องบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยเขายังคงขายราคาดอกหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองก็ยังเป็นราคาปกติซื้อขายกันได้อยู่เพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อในราคาที่ไม่แพงก็สร้างสีสันบรรยากาศเดือนแห่งความรักในช่วงของส่งสุขวาเลนไทน์นี้ค่ะ
ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ โดยศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ค่ะ ก็ได้มอบสิ่งของจำเป็นสำหรับเด็กและกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็กลุ่มเปราะบางค่ะ ในโอกาสวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ โดยนางสาวรอกิยออาบูค่ะ เผยถึงเรื่องของศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้และเครือข่ายนะคะ ก็ได้รับเรื่องขอความช่วยเหลือจากประชาชนในพื้นที่นะคะ เรื่องของยารักษาอาการเบื้องต้น แพมเพิร์ส อาหารเหลวสำหรับทารกนม และก็สิ่งของจำเป็นสำหรับเด็ก รวมไปถึงนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะ ทางศูนย์จึงถือโอกาสวันแห่งความรักนะคะ มอบสิ่งของที่มีความจำเป็นค่ะ ที่เป็นการร้องขอความช่วยเหลือ นอกจากนี้ก็ยังได้มอบอิฐบล็อกให้กับเด็กกำพร้า เพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านอีกด้วย